เอาละครับก็กล่าวสวัสดีทุกท่านอยู่นะครับอยู่กับผม Tekovertv วันนี้อยู่ในแอปจอยลดานะครับ ผม จะมาสอนแต่งนิยายเนื่องจากฉลอง60ซับนะครับเองนะครับ ไปกันเลยนะฮะ นิยายนะครับเลือกไปที่นิยายแล้วเลือกไปข้างบนนี้สีน้ำเงินนี้ ชมพู แล้วก็ตั้งชื่อเรื่องมานะครับ อย่างแรกก็ต้องไปเอารูปมาก่อนนะครับจากคลังรูปภาพนะฮะแล้วก็เลือกมาได้เลยว่าจะเอาแบบไหนไม่ว่าจะเป็นพวกยอดนิยมอะไรพวกนี้นะฮะ ส่วนผมจะเอาเป็นพวกไซไฟอวกาศหรือย้อนเวลานะฮะ ก็ต้อง แบบไหนอ่ะเอาแบบนี้ด้วยกันนะครับ แล้วก็เลือกปกมาได้เลย ต่อมาเราก็มาตัดหน้าปกก่อนนะครับ แล้วก็จะไปกดที่คัดนะครับ แล้วก็กดเรามากดเสร็จนะครับ แล้วต่อมาให้เราตั้งชื่อเรื่องนะครับ ตั้งชื่อเรื่องอะไรก็ได้นะครับ ที่เราต้องการนะครับ ผมจะตั้งชื่อเรื่องให้เป็นตัวอย่างก่อนนะครับ นี่เลยเหรอคำว่าพลังพิเศษนะ ต่อไปให้เราใส่คำโปรยเนื้อเรื่องนะครับผม ใส่ไปเลยนะครับ เนื้อเรื่องแบบนี้นะครับผม ก็ใส่ไป ต่อไปให้เราเลือกหมวดหมู่นะครับ เลือกไปเลยนะครับ แต่ส่วนผมจะเอาสถานีอวกาศกับ ดินแดนมหัศจรรย์แฟนตาซีนะครับผม ต่อไปให้เราเลือกรูป ตัวละครนะครับ ในหลังจากนั้นให้เราตั้งชื่อตัวละครต่างๆนะครับผม ส่วนผมจะเป็นชื่อก๊อฟ เป็นนักประดิษฐ์อันชั่วร้ายนะครับผม พอได้ร่างแบบนี้แล้วให้เรากดเพิ่มบทมันจะมีจอแชทกับจอบรรยายนะครับผมเอาจอแชทนะครับ ต่อมามันจะมีบรรยายข้อความนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูสักจุดหนึ่งนี่นะครับผม และต่อมาก็ไม่รับสายไม่มีการตอบรับ แล้วก็โทร GIF ต่างๆนะครับผมเดี๋ยวจะกดให้ดูนะฮะ มากดให้ดูเรียบร้อยนะก็วีในตรงนี้ เช่นเหมือนกันโซเชียลทั่วไปนะครับผมมันก็เหมือนกันนะครับ แต่มันแตกต่างกันแค่นิยายนะครับ แล้วก็ทวิตนะครับ อินสตาแกรม แล้ว YouTube ต้องเอาลิงก์มาใส่นะครับผม แล้วปรากฏไปที่รูปบวกสีชมพูนะครับ แล้วกดตัวที่ตัวละครที่เราจะเขียนให้มันพูดกับตัวละครนั้นๆนะครับ อย่างผมก็จะเขียนเป็นแบบนี้นะครับผมก็เขียนให้ดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ต่อมานะครับเมื่อเราแต่งเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปกดตัวที่บันทึกนะครับผม และจะเลือกแบบไหนก็บันทึกร่างอะไรข้อต่างๆนะครับ ส่วนผมจะบันทึกร่างครับเพราะผมยังแต่งไม่เสร็จนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดติดตามกดแชร์ให้ผมนะครับ
Hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears.